Ba. Ni. Ni nào, ada orang tak lah tu? Ada orang tak lah tu?
Dak dak, lagi.
Ada li. Pakai tu.
Langsung kita.
Ha.
Oh ya ni
Pakai tu. Di kong lang tu.
Oh sore tengok. Di kedai <coughs> ตลาดใหม่ตลาดใหม่อยู่ตลาดใหม่ อะไรนะ ไม่รู้
ไม่รู้ เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เยอะมาก เอาไปเอาไปไปนะ Di ตลาดใหม่ Bakar weh, habis kedai rumah ke. สิบเอ็ดคน อยู่ยะลาอยู่ยะลาตลาดใหม่
Ni komen ah.
Oi, komen. สิบสองกู โอ้มูโจแม่เนี่ย
Ha.
มูโจแก
Ni kereta ni dah ni duk depan ni lah. Muja tu gua tu tolong boleh ni.
โอ้ยlah perau dalam.
Tiga belas orang nah. Tak ada roh. Tadi nak hat nak เดี๋ยวลงคลิปใส่ในไอ้นั้นใส่ในเฟซเดี๋ยว ทันถ่าย ทันถ่ายอยู่ อัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมอ๋อมันใกล้กับ Kedai gapo? Bah. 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 Dah ada mak dah. Nu demo duk pas, demo duk go to ai tah nung. Oh, tengok duk makan, tengok duk makan lagi api. Mana bah? แถวไหนเออใกล้ใกล้ใกล้มัสยิดกะเนี่ย dekat sejik ตลาดใหม่kan dekat sejik ตลาดใหม่แล้วก็ <laughs> dekat sejik ตลาดใหม่ถัดไปหนึ่งสองสาม สองร้านเนี่ยมันมีซอยไอ้เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยใกล้กับร้านในมัสยิด ตลาดใหม่จ้า
ไปจ้า
Bah เสือ
ฮะ
Bah เสือ
Tolong ni tolong kereta ni.
Eh, dah ada mak lah kata. Eh, bah tengah dah makan kenapa nu api nu.
Oh makan habis.
Kedai apa situ?
Ya tok bagai Pepsi, tok Aiko gapo-gapo.
Hei, si Ming ke?
Dalai tu, dalai tu.
Kalau itu juga.
Semua ya tok basah.
Kau nak makan api makan juga ha?
Makan ah ya tok katung, katung banyak.
Katung.
Pen getah banyak.
Oh, kertas tong.
Oh, getah tong banyak.
Oh.
แถวตลาดตลาดสด
Oh, angin lagi nu. Ui tengok nu.
หนู tengok dia duk duk kata jiwa ai lah no. ลาเป็นร้านชำนั่นหรือเปล่าสองห้องยอเป็นร้านบอกเว้ยเว้ยก็ที่สนามกักตันนะว่าตอนเด็กแล้วกักตันคนนี้ตาลีเลยละแกยอเป็นที่ตั้งแบบสต็อกโค้กแบบนี้ไงกะแล้วก็มันมีกระดาษลังนี่เห็นอเบบอกว่ามันมีกระดาษลังไงอย่าไปช่วยไอ้ลากลากรถตะกี้สีขาวที่โชว์ตะกี้ไปดันรถออกมากว่ามีคนไง
Iyalah pak, gini dang lah. Orang mau bola lai
มันมีโคกอยู่เห็นข้างๆนั้นข้างๆร้านนั้นรู้สึกว่ามันตรงนั้นก็สต็อกของเหมือนกันนะแต่ว่ากลัวมีคนนั่นเลยนั่นนะคนเขาไอ้นั่นอยู่ดับดับดับไฟอยู่ด้านบนเนาะโทรโปะค่ะโทรทำไมอ่ะมามาคุยในไลฟ์สดมาไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรให้ตำรวจไล่แล้วตะกี้เฮ้ย tengok kereta ni tak jang kau tu tak jang wak le dia belum makan ni tu ya khabar dak ni
Oh tu kabar dah muncul pagi kalau tadi tak panggil masuk situ lah kata tu. Kata sana. Tengok. Tengok suara kita. Allah. Kata mari.
Pakai soro nak kata
Oh, hoi.
baru pun nak start nak
Hei, hei.
Kemarin tak nak kita terus tak.
Mana baca?
เห็นดูดิร้านไอ้คือแบบรถมันมาแบบเล็กๆอ่ะช่วยอะไรได้วะมารถใหญ่แค่สองสามคันเองเพิ่งมาเนี่ยคันหนึ่งเห็นมันยังลามอยู่นั่นเห็นไหมอ่ะไฟที่แดงๆนั้นดูต่ะหลังมัสยิดไหมย่อเนี่ยมัสยิดอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยถัดจากร้านนี้แล้วก็มันมีซอยแล้วก็มันมีอีกร้านหนึ่งแล้วก็ร้านตรงนั้นเลยนั่นน่ะเห็นไหมอ่ะไอเนี่ยเนี่ยที่มันไหม้อยู่นี่มันไหม้อยู่นี่อาคารตรงเนี้ยมันจะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ทำไมอ่ะไม่อยากดังซะหน่อยแต่คนดูสิบสี่คนอะทำเลยละเพจนี้มีสาระน่าจะบอกให้ไม่มีสาระไม่ไลฟ์หรอก
Di
เฮ้ยเดี๋ยวมาjual lagi.
lagi tengok batu nak keluar
Gi kok nu nah, gi kok nu.
Oh.
แล้วไม่แล้วมันลามข้างหน้าแบบปะ ใครจะถามอะไรถามได้นะคะ ใครไม่รู้มาทำไม คนไม่มีที เขาละหมาดอยู่แต่ว่า ตอนที่เขาไม่อยู่นั้นตอนที่ก่อนที่เอ๊ะไม่ก่อนหรอก ประมาณที่เขาตอนที่อาจารย์อะ ตลาดใหม่หรือย่อแบ่ ตลาดใหม่หลังมัสยิดเลย เอ้ย <laughs> โปเกตโต เด็กเขาเขาเริ่มมันไหน ไม่ ไม่ไม่เกี่ยวมันแหละ Bagi kok nong ha เป็นไรหวาน เดี๋ยวไปอ้อมข้างหลังดู
Tak ada okey, kita kita.
Dah, you duk you duk tengok dah dengan mata you masuk dalam live kita lagi. <laughs> Allah. Ha, no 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 ดูตาโนเนี่ยนะใครจะดูนะดูร้านรองเท้าหรือมันจะเป็นร้านสต็อกไอ้ไอ้น้ำนะรู้สึกว่า น้ำไอ้โค้กพวกเนี้ย โค้กเฟนต้าอะไรพวกเนี้ย มันหนูบ้า ไปได้ไหมอ่ะ
ไปไม่ได้
โน่ข้างหน้าดู
Habis dah.
อ๋อร้านร้านอัลลอฮ์บะเนาะกูกระจูนะครับไม่ได้กระจูดอก เนี่ยมันจะเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยซอยเนี่ย ก็ตรงนี้เลย
Lah
Balik laki ni orang lain dah no, apa ni orang lain.
Ah.
แต่ว่ามันไกลกัน
Oh, tengok dia pun kerja dah.
โอ้ tengok ni kalau makan ร้านผ้านะจบเลยนะบอกเลย เราคนยะลาย่อแบ่ตลาดใหม่นี่ ที่เมื่อกี้มันแหละ คนเขาแตกตื่นหมดแล้ว เนี่ยร้านผ้าเลยนะ
Lambat ke ปิดแล้ว
ตลาดใหม่เขาปิดแล้วไม่มีใครขายแล้วแหละ Dek turun ha depan mah. Tengok dia baru galak. Jatuh mulai. Bah nak pergi beli apa?
Okey, okey, habis dah.
Mana? Tak ada. Ada belajar. Kau tak akil belajar.
Habis, habis seorang tengok molek.
กลับแล้วหรือยังยังมามาซื้อของไง มาซื้อไอ้พวกปลาสดนั้นแต่ว่ามันมันปิดแล้วอะไรฝันเนี่ยดูไฟ ตั้งชั่วโมงอยู่
กี่คนแล้ว
ยี่สิบหกคนดู
Masya Allah.
อัลฮัมดุลิลละนะคนที่แบบ ช่วยมาดูนะจริงๆมีอะไรถามได้นะ
Berapa dah?
โอ้โหกะว่าจะกลับแล้วแหละแต่เบคือแบบชอบช่วยคนไง
อ๋ออะไรสุดตาเอ๊ะป้าapa
เข้าไปในบ้านเลย
kerja?
Eh, nak live ke nak saat ni aku tagih aku tagih gigi kan duduk kita kakak. Dulu kita mari satu. Tak apa apa. Apa apa ni? Okey okey, ya ya be.
Oh, bangga.
Ya ya.
เห็นไหมไม่รู้เห็นดำไม่ดำอะไรเนาะ Ha ha ha. Ha mana? Alah nak masuk lah kelang tu ha. เนี่ยดูนะ เห็นไหม เห็นควันมันไหม ร้านปิดหมดแล้วไม่ต้องซื้ออะไรเนาะ กลับไปจับไก่ที่บ้าน
จะพรุ่งนี้จะพรุ่งนี้
ทำซุป ไม่มีแล้วกับข้าว นี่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 ใครจะดูนี่ เนี่ย เอาไม้พี่โปsini ada bah ya mak lain mai people sini ada. Dek pergi kejap dek. เขาส่องไฟไอ้นั่นไฟอะไรเนี่ย
Turun.
เฮ้ยลงทำไมอ่ะเขาดับไฟหมดแล้ว
กลับแล้วนะบายบาย
Bagi pusing dapat tarik. <laughs> ไปคนดูน้อยลงเดี๋ยว สิบเก้า สลามทุกคนนะ มีอะไรถามกันได้นะ
ได้
โหจะกลับแล้วโหจะกลับแล้ว
บูโจบูโจไม่ให้ไปแล้ว
บูดู <laughs> บอกว่าบูดูไม่ให้ไปแล้ว <laughs> มันอยู่หลังมัสยิดเลยไหมอ่ะ
Oyalah, sundan gabe, kacau dah le.
บอกว่าบูดูบูดูบูดูไล่แล้วตะกี้บอกว่าไปไปเดี๋ยว เขาเรียกอะไรแล้วตะกี้ สิ่งแปลกปลอมบยาตานี่ เดี๋ยวเดินไม่รู้ด้วยนะไปไปไปเดี๋ยวมันเขามาสุดเลยบลักเกมเด้อทำไมเดี๋ยวไปมาสุดบลักเก
Ah. Dan juga yang tanya kata, orang rumah,
เฮ้ยแต่ ปีกระดาษแต่ปีตัว ป่ะ
orang saya ni, mai mai
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันยื้อไอ้ป่ะ
tak เลยมันถูกมาก
เฮ้ยโอเคอาคารแต่ปีตัวปัดingin dahป่ะเดี๋ยวมันดูดูกับเราเดี๋ยวมันดูยื้อไอ้สกีสกีไปตัวอยู่เลย
Kalau kita mau rumah tu boleh kita makan dengan boleh balik.
ค่ะ Pakai nak colek dah dah tak pergi velah lalu.
Mati lagi susah lagi. Aku
สลามทุกคนนะสิบหกคนดู มีอะไรถามกันได้ บรรยากาศเออยะลาเรา อ่ะ jadi dia ikat ayah kapung ni.
Jadi.
Jadi, orang dia nak เกิดอะไรขึ้นกะ อ่าไฟไหม้ตัวเอง ไฟไหม้ตลาดสดตลาดตลาดเขาเรียกอะไรแล้วตลาดใหม่ ไฟไหม้ตลาดใหม่ ร้านของชำ
Oh.
ประมาณนั้น แต่ตรงนั้นแต่ข้างๆนั้นมันร้านเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ตั้งโค้ก
Oh, gitu long kali masih
อะไรแบบนี้เป็นขวดอ่ะ
juga tidak lah.
เป็นแพ็ค อ่ะ แต่ว่าคือข้างๆนั้นรู้สึกว่าเขาตั้งแบบพวกลังอะไรพวกเนี้ยลังลังกระดาษอะไร พวกเนี้ย
Itu sini kita kita apa ya? Loncang mari loncang.
มันไหม้ตรงนั้นแหละมันไหม้แบบลามเร็วแล้วข้างหน้าข้างหน้าร้านอ่ะมันมีไอ้รถยนต์ด้วยไงไอ้สีขาวตะกี้อ่ะใครที่ทันดูตะกี้
Oh, tu yang mai kata terima kasih, terima kasih.
เว้ยนายอยู่เนาะ
Oh, nak yo. Dino tu.
จีนเนาะ
Rumah itu pulang kau batu ya tak kata situ.
อ๋อ มันว่างกว่า
Ya, pergi mai kata be terima kasih banyak-banyak be, rumah di mana be.
ตรงนั้นเยอะรู้เว้ยไปสิโต
Kita tengok kita lah, kita panggil phone semua sana atau halus.
Pas ada dia masuk bas orang di depan tu sampai tolak kereta hak ni.
Oh, jatuh lagi.
Hei lah. Hai cuai.
Hai, cuai wangai ครับ
Wai. <laughs> Baik sungguh lah.
Aku laki kata magi jijau ya tak.
Tak apa buat chalet kita nak apa makan mana? Kita nak pergi hantar rumah. <laughs> Ya ya. Tong tong balik tu. Oh.
Oh, makan dia habis lah lama.
Biar pakai beg, pakai mana?
Ah.
Alah. Tu tu pakai baju selayan, nak pergi tolong ke.
Hei,
Tak pakai, tak pakai jubah tu mujur dah.
hara. Kami kan sarang lucu dah.
Eh, pelik dah dah. Kata geno pakai kain sarung ini sama-sama nak make make tak pakai kain sarung. Lah nyanyi dia pas jual kepuk.
Jual apa?
Jual kepuk duk nang bukan ya aku.
Ah, lucu.
Dek turun mai dapat mai. Bukan kejap. Buat tak apa ke fak jina-jina ni.
Tapi kalau
Oh, tengok ni kita tak oh, tak asal nak buat tak boleh dah. Dah on air เกินไป เฮ้ไม่ต้องมาแล้วเขาดับไฟหมดแล้ว
ah, kenapa aku lagi ya?
ตะกี้ไม่มารถใหญ่เนี่ยเนี่ยเจ็บใจจริงเลยเฮ้ยเรายังตาโกอันนี้ <laughs> Kita tak tahu. Dia budak ya tahu bah nah. Ya. Oh, budak mari. Polisi am katuk dah tahu atau pergi bakar. Budak katuk kau tu dah dia.
Bakar mana kak?
Tak mai. Laki sejik. Hmm.
Kita sini pak tu.
Kedai ของชำมัน
Ha?
Ya.
Dia tak bagi kita tu.
Kedai tak baik.
Oh, bagus.
Oh, kalau dalam sepuluh minit lagi, saya mari lama habis rumah-rumah situ.
<coughs> Tu mari lama dah.
Dia mari lama, tak lama dah jadi jauh dah.
Hmm. Lama mana pergi kata, eh, lah ni ibu ni dekat je bau. Ni lah ke Pak Tok ai eh. Jual lah tepi mak pita tu. <coughs> Pak Tok kereta besar.
Tu.
แล้วก็ก็จะมุดโทรลามากันเอา
Memang tu lama apa? Masa senyik. Kau ni nak bakar mau habis lu baru nak mari. นี่คนที่ดูนี่มีอะไรถามได้นะไม่ต้องไม่ต้องดูไม่มีอะไรแล้วกลับแล้วอยู่ใกล้ตลาดเก่าแล้วใกล้สถานีรถไฟแล้ว
ไม่คือตลาดไม้นี่ตลาดเก้าแล้ว
เป็นตลาดเก่าแต่ตลาดเก้า
ตลาดเก้า
<laughs> ตลาดเก่ากับประมาณเอ่อnak milai nak milai <laughs>
แต่ว่าใช้ครับ
Ih, lah yang mak tengok. Apa apa?
Sakit tangan weh.
Sakit tangan. Demo tak jang pergi depan, bah bah pergi depan saat ni nak apa? Demo takut makan demo, apa api derah ha.
Ah.
Nanti awak yo pun makan dah kita bah oh. Habis demo tak maning.
Kita tu panggil for tu. <laughs> Dan tu tengok tak boleh ni lah.
Fok nakut je. Hei, dadu yo tengok je yo bah oh. Yo tengok kena layan depan tu tu kuat hijau po. Dua dah bo tolak kita sudah awak mau gigi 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 pai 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 gitu. Awak tolak kita sudah dah mak kita. Nak ya tu ผลงานเยอะlah, dadu bek tu lah, เอาหน้าบอกดูไม่ชอบเลยเฮ้ยกลับบ้านใช่ไหมนี่
ไม่ยไปบ้าน
Tak, aku lupa baju go tu tau. Aku lupa baju fok ni lipas lepas di banyak baik.
ไม่ยอม
Aku lupa gaduh laju. Lagi ikat air rumah ni nak kira air air kapung seko. Lagi ikat air rumah tidur mana tak tahu. Hak kayu tu tak ada orang. Paling kat mana ni? Mana pergi rumah kak ni bah? Mana lagi tak ada perkara, tak ada perkara baju fok ya.
Karena kira lalu gue tuh kelek, siapa nak ke rumah.
Hmm. Biasa pun tak ada biar dah rumah pak oh. Pak ni tidur sini lah kau dek dah apa.
Dah ada mana?
Dek dah tidur sini.
Ada.
Ada biar dah rumah kita tengok hiya boleh.
Iga ayah mana? Kau kunci
Enggak hiya duduk tidur mau mau dek ayah, mau dek pa.
Kau kunci rumah di mana?
Eh?
Kunci rumah.
Koci tak ada koci le.
Tak ada kunci apa?
อยู่ไหนอยู่ด้านหน้าร้านนั่นน่ะ Ya ya ya. Ha pergi mana?
Tanya kunci di mana?
Biar. Koci ada. Nah, Nafim duduk tu apa di ku?
Kunci rumah ah.
Nafim duduk mana? Aku duduk live ni.
Makan dulu apa ada kunci? Ah.
Fi duduk tu apa? Ang duduk mana ni? Nak pergi mimung ni. Nak pergi mimung.
Kunci anak kunci.
Koci tak ada.
Makan dulu apa belelong.
Hai. Nak lah. Nak keluar rumah tak? Nak pergi gah ye.